อ่ะก้มค่ะ
อ่าคราวนี้ก้มค่ะหนึ่ง
อ่ะเงยขึ้น อ่ะแล้วไปทางซ้าย
สอง ค่ะ
อ่ะแล้วก็ไปทางขวา
สามค่ะ
ค่ะ อ่ะก้
ก้มหนึ่ง
ม ซ้าย
สอ งค่ะ
ขวา
ขวาสามอ่า
อ่ะ ค่อยๆนะคะเบาๆเบาๆไม่ต้องรีบนะคะ
ได้ไหมคะโอเค อ่าขอขออีกทีอีกทีไหมคะรออีกทีไหมคะเอารออีกทีหนึ่งอ่ะเอาใหม่ หนึ่ง สอง
แล้วก็ทางขวา
สา มค่ะโอเคต่อไปท่าต่อไปนะคะเป็นท่าบริหารนิ้วมือขอให้ทุกคนยืดแขนมาค่ะสองข้างเลย
อ่า อย่างนี้นะคะยืด
ค่ะ
ปล่อยพลังปล่อยพลังเออ
ปล่อยพลังค่ะเราไม่ต้องเราไม่ต้องอายค่ะกินตัวเราหอมแล้วค่ะเราอาบน้ำแล้วเมื่อเช้าอ่ะโอเค
ปล่อยพลัง
อ่ะคราวนี้นะคะขอมือขวาด้วยค่ะมือขวา
อายกมือขวาขวา จับอย่างนี้นะคะ
มือขวานะคะ มือขวานะคะจับนิ้วมือซ้ายไว้ค่ะ อ่าคราวนี้ออกแรงค่ะมือขวา ออกแรงดันเข้ามามือซ้ายก็ต้านไว้
อ่า
ค่ะ อ่ามือซ้ายต้านไว้ค่ะนับค่ะหนึ่ง สองสาม
อ่ะ
โอเคค่ะต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ
อ่ะ
ทำเหมือนกันค่ะ
ทำเหมือนกันนะคะ ซ้ายขวา
นะคะ หนึ่ง สอง